Let me be your hero. Let me be your hero.
ช่วงนี้นะคะเราอยู่กับนายสุรจิต ชิรเวชนะคะครุศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิจัยและประเมินผลการศึกษาค่ะ ซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรสงคราม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยากให้ท่านพูดถึงสาขาการวิจัยที่ท่านจบมา แล้วก็การเรียนการสอนนะคะ อยากให้ท่านพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ครับ คือความจริงผมเรียนมาทางกฎหมาย เรียนมาทางนิติศาสตร์ แต่ว่า ก็ได้มาเรียนรู้จากชาวบ้านในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะ
ค่ะ
ก็คือองค์ความรู้ที่ชาวบ้านใช้อยู่ในถิ่นฐานตัวเอง
ค่ะ
กับความรู้ที่เราเรียนมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ย เราจะเรียนรู้และผสมผสานกันยังไง
ค่ะ
อย่างเช่นเรานั่งคุยกันวันนี้ มันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนแปดหลังเนี่ย ชาวบ้านก็จะรู้ว่าเดือนจะขึ้นวันนี้ตอนตีสี่ยี่สิบสี่นาที
ค่ะ
น้ำขึ้นสุดตัว แล้วก็ขยับลง ชาวบ้านก็จะทำมาหากินในเวลาน้ำลง
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะเอาภูมิปัญญาเนี่ยร้อยเข้าไปกับธรรมชาติวิถีชีวิต
ค่ะ
อย่างผมอยู่เมืองแม่กลองปากแม่น้ำก็มีระบบน้ำสามน้ำจืดก่อยเค็มอย่างเงี้ย
ค่ะ
ในในเขตน้ำเค็มเราปลูกป่ากงกลางเผาถ่านทำนาเกลือทำนากุ้ง เขตน้ำก่อยเราทำน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
เขตน้ำจืดเราก็ทำสวนส้มโอลิ้นจี่อะไรแบบนี้
ค่ะ
เราก็ไปเรียนรู้จากอันนั้น แล้วก็มาประยุกต์ดูว่าการตั้งถิ่นฐานการประกอบอาชีพเนี่ยมันมีความสอดคล้องยั่งยืนยังไง
ค่ะ
ศาสตร์เก่ากับศาสตร์ใหม่เนี่ยจะปรับเข้าหากันยังไงนะเพื่อได้รู้จักบ้านเมืองตัวเอง แล้วก็ต่อยอดให้สอดคล้องกัน ลดความขัดแย้งในการพัฒนาลง
ผลงานวิจัยที่เด่นของท่านคืออะไรบ้างคะ แล้วทำไมท่านถึงสนใจที่จะทำเรื่องนี้อะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้มหาวิทยาลัยเขาคงเห็นผมเขียนในหนังสือคนแม่กลอง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นชุดความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศสามน้ำ ระบบนิเวศปากอ่าว
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับการต่อยอดพัฒนา ผลผลิตซึ่งจะเป็นสินค้าเชิงวัฒนธรรมในท้องถิ่น
ค่ะ
เช่นปลาทูเกลือลิ้นจี่ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น แล้วก็นำไปใช้ประกอบในการวางผังเมือง
ค่ะ
นะการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมอะไรแบบนี้
ค่ะในอีกไม่กี่ปีที่จะก้าวเข้าสู่สังคมประชาคมอาเซียนนะคะ ท่านมีแนวคิดหรือว่าการคิดนะคะเกี่ยวกับการวิจัยก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไรบ้างคะในการนำศิลปวัฒนธรรมไทยมาประยุกต์อะค่ะ
จริงๆตรงนี้เป็นห่วงมาก เพราะว่า มันดูเหมือนว่าเราเนี่ยรู้จักบ้านเมืองตัวเองน้อย
ค่ะ
ก็คือคนไทยเนี่ยจะเก่งในเรื่องงานสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ละเอียดประณีตสูง
ค่ะ
ความรักอิสระใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วเราจะเก่งในเรื่องวัฒนธรรมอาหารถนอมอาหาร
ค่ะ
บริการโรงแรมจิวเวลรี่อะไรแบบนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับนิสัยเรา
ค่ะ
ถ้าเราพัฒนาต่อยอดตรงนี้ให้สอดคล้องเนี่ยเราก็จะเข้มแข็งที่สุดในเรื่องท่องเที่ยวบริการงานประดิษฐ์อะไรเหล่านี้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกอุตสาหกรรมที่อาศัยแต่ค่าแรงต่ำเนี่ยผมว่ามันก็ไม่สอดคล้องถ้าเรารู้ว่าผู้คนของเราจริตนิสัยเป็นยังไงแล้วก็ทำให้สอดคล้องเนี่ยเราก็จะได้ความแข็งแกร่งความยั่งยืนในการพัฒนามา
สำหรับวันนี้นะคะอยากให้ท่านฝากถึงบัณฑิตที่จบการศึกษาด้วยกันค่ะ
ครับก็อยากจะขอฝากว่าความรู้ที่เราเรียนมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อเราลงไปทำงานในพื้นที่มันต้องประยุกต์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะได้เรียนรู้จากชาวบ้านประกอบกันด้วยนะฮะอย่าได้ประมาทในความรู้เรียนด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับชีวิตตัวเองครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านสุรจิต
ครับ
จิรเวชมากๆนะคะความรู้ที่ได้ในวันนี้หวังว่าบัณฑิตแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนเด่นราชภัฏในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และตอนนี้เราก็อยู่กับศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ต่อศักดิ์แก้วจรัสวิไล ตำแหน่งผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต กีฬา และศิลปกรรม ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ขอเชิญพบกับดุษฎีบัณฑิตได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ที่สำเร็จในการศึกษาปีการศึกษานี้นะครับ
ครับ
ความรู้สึกที่ได้รับตำแหน่งศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขามวยไทยศึกษา รู้สึกยังไงบ้างครับอาจารย์
ถ้าถ้าในขณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่สำเร็จการศึกษาในในสาขาที่ตัวเองคิดว่าเป็นสาขาที่มีความสำคัญต่อต่อชาตินะครับ โดยสาขามวยไทยศึกษาเนี่ยนะครับเป็นเป็นกีฬาประจำชาติของไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในสมัยนี้เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำการศึกษาค้นหาความรู้สร้างองค์ความรู้ใหม่นะครับ เชื่อว่าในอนาคตมวยไทยเนี่ยก็จะเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติโดยเฉพาะประเทศไทยของเรานะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาในปีที่ผ่านมาครับอาจารย์มันต้องเกิดอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆทำให้เราเกิดความท้อใจอาจารย์ช่วยแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับบัณฑิตรุ่นต่อๆไปที่จะใช้ให้ประสบความสำเร็จแล้วมีบัณฑิตแบบเหมือนอาจารย์นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ย เคล็ดลับนะก็คือเราต้องพยายามนึกถึง นึกถึงวันนี้
ครับ
นะครับวันที่เราจะประสบความสำเร็จ นะครับซึ่งอุปสรรคต่างๆในระหว่างการเรียนเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็การที่เราจะผ่านอุปสรรคนั้นมาได้เนี่ยมันก็จะมี การช่วยเหลือจากหลายๆส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการช่วยเหลือตัวเองก่อน
ครับ ครับ
นะครับเราต้องเราต้องพยายามมุ่งหวังแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองอย่าสร้างความท้อแท้กับตัวเอง
ครับ
นะครับถ้าเรามีความกำลังใจมีความหวังแล้วก็มีเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ตามเราก็สามารถก้าวผ่านไปได้ นะครับส่วนที่สองที่จะสามารถช่วยเราได้คือเรื่องของครูอาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในสาขาที่เราศึกษาอยู่หรือแม้กระทั่งอาจารย์ต่างๆที่สอนประจำวิชา ก็จะเป็นคนที่จะสามารถช่วยเหลือเราเนื่องจากว่า
ครับ
อาจารย์ในแต่ละวิชาเนี่ยนะครับ ทุกคนคงรู้ว่าไม่ไม่มีอาจารย์คนไหนที่จะทำร้ายลูกศิษย์ตัวเองนะครับมีการช่วยเหลือสั่งสอนวิชาความรู้ให้ช่วยอบรมสั่งสอนคุณความความดีต่างๆก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่สามที่จะสามารถช่วยได้คือเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่ กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับที่จะทำให้ ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอก นะครับทั้งสามส่วนนี้เนี่ยมีมีส่วนที่ช่วยผลักดันนะครับให้ประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องมีความหวัง
ครับ
เราต้องมีการตั้งเป้าหมายชีวิตของเราให้ได้นะครับและที่สำคัญคืออย่าท้อแท้ นะครับเชื่อว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ถ้าเราเดินมันอาจจะถึงช้า บางคนถึงเร็วแต่ก็ถึงเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งว่าอย่าท้อแท้ในการที่จะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องการทำงาน นะครับว่าจะประสบความสำเร็จได้
ครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับอาจารย์ว่าในแต่ละปีมีนักศึกษาจบการศึกษาเป็นจำนวนมากทั้งในมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยแห่งอื่นเราจะมีหลักการหรือความแนวความคิดยังไงที่ว่าจบไปแล้วเราจะมีความมั่นคงในการงานและชีวิตอาจารย์ช่วยแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการศึกษา ในสถาบันการศึกษาใดก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐหรือเอกชนหรือสถานใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่สถาบันการศึกษา
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสถาบันการศึกษามีคุณภาพทุกสถาบันที่อยู่ในมหาวิทยาลัยประเทศไทย
ครับ
อยู่ที่ตัวนิสิตนักศึกษาเอง
ครับ
ที่เราจะเลือกเรียนในสาขาที่ตัวเองชอบเลือกเรียนในสาขาที่ตัวเองสนใจมากกว่า และเราที่เราจะสามารถศึกษาใคร่หาความรู้กับอาจารย์ผู้สอน มือหรือแม้กระทั่งกับประสบการณ์ต่างๆภายนอกได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองจริงๆแล้วคนอาจจะบอกว่าเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐ ที่มีชื่อเสียงจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ
ครับ
อันนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วจะประสบความสำเร็จได้ขึ้นอยู่กับตัวเอง
ครับ
สถาบันการศึกษาต่างๆเป็นแค่คนให้องค์ความรู้ แต่จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองที่จะนำความรู้ที่ได้นั้นไปใช้ ถ้าเราจะสังเกตดูในปัจจุบันเนี่ย ก็มีหลายๆคนนะครับที่จบแล้วเนี่ย ยังไม่มีงานทำ นะครับบางคนจบในสถาบันการศึกษาที่ไม่มีชื่อเสียงแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศชาติได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับฉะนั้นสถาบันการศึกษาเนี่ยก็เป็นเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้ นิสิตนักศึกษาประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับก็อยากจะฝากว่าจริงๆแล้วอยากให้ นิสิตที่จะเรียนเนี่ยนะครับ ดูว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสาขาไหน แล้วก็เหมาะกับสถาบันไหน เพราะทุกสถาบันมีคุณภาพเท่าเทียมกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่อยากจะฝากไว้เหมือนกัน
ครับ อย่างที่ทราบมานะครับว่าท่านอาจารย์จบเอ่อด็อกเตอร์ของ สาขาวิชามวยไทยศึกษาอันดับสองของโลกครับ ก็คือแบบ น่าประทับใจใช่ไหมครับอาจารย์ก็คือจะจะถามว่า บัณฑิตนะครับจะมีความพร้อมก้าวสู่อาเซียนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในด้านภาษาที่เรารู้กันจักกันดีก็คือจะรู้จักมากกว่าหนึ่งภาษาขึ้นไป แล้วอย่างอาจารย์ในท่านมวยไทยก็จะสอดคล้องกับเอ่อวัฒนธรรมขนบประเพณประเพณีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศใดครับถ้าเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว
ครับ ในพอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับพอเข้า เอ อี ซี แล้วเนี่ยมัน
ครับ
ประเทศมันเปิดกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของภาษา
ใช่ครับ
วัฒนธรรมเศรษฐกิจนะครับเรามีอาชีพหลายอย่างที่เราต้องเปิดให้กับประเทศต่างๆอื่นเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมของเราละว่า นิสิตนักศึกษาของเราที่จบไปแล้วเนี่ยเราจะมีความพร้อมด้านใดบ้าง สิ่งสำคัญที่หลีกหนีไม่พ้นแล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญแรกคือเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
ภาษาคงไม่เฉพาะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวที่ใช้เป็นภาษาสื่อสารภาษาที่สาม
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาเวียดนามพม่าหรือแม้กระทั่งภาษาลาวเนี่ย นะครับเราก็ต้องทำการศึกษาเช่นเดียวกัน ขณะนี้เนี่ยนะครับประเทศต่างๆที่อยู่รอบๆเราเนี่ยเขารู้เรื่องภาษาไทยทุกคนทุกประเทศเลย
ใช่
นะครับมีประเทศเราเนี่ยเราไม่สามารถพูดภาษาอื่นได้เลย
ครับ
นะครับเราไปลาวไปเขมรไปเวียดนามเขาสามารถพูดภาษาไทยได้แต่ของเราเนี่ย บางคนเราพูดภาษาไทยเรายังไม่ชัดเลย นะครับพูดภาษาอังกฤษได้บ้างนะครับในอนาคตเราก็ต้องเตรียมตรงนี้ให้พร้อมนะครับถ้าเราพร้อมตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆที่ตามมาไม่เป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้น นะครับซึ่งสถาบันต่างๆตอนนี้ก็ขยับตัวกันมากขึ้นนะครับเตรียมความพร้อมเพราะปีห้าแปดเนี่ยพอเราออกไปแล้วเนี่ย อะไรต่างๆจะเข้ามาเยอะแต่ถ้าเราไม่พร้อมเราก็จะเป็น เราก็จะด้อยกว่าประเทศอื่นๆนะครับโดยเฉพาะสาขามวยไทยศึกษา
ใช่
ถามว่ามีมีคุณค่ากับทางเรื่องของ เอ อี ซี อย่างไรบ้าง ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะวัฒนธรรมก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับมวยไทยเนี่ย ถ้าในต่างประเทศให้ความสนใจเป็นอันดับหนึ่งถ้าเป็นกีฬาต่อสู้
ครับ
นะครับเขาอาจจะเข้ามาเรียนกับเราเข้ามาฝึกกับเราและเขาสามารถที่จะไปสอนในประเทศของเขา
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่า เขาเอาครูผู้สอนของเราเนี่ยนะครับไปประกอบอาชีพของเขาที่นั่นก็ยังได้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเศรษฐกิจเราก็จะได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็อยากจะฝากว่ามวยไทยเนี่ยก็เป็น
ครับ
เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่สร้างคนสร้างคนให้เป็นคน
ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยก่อนอันนี้ก็จะเป็นสิ่ง
ครับ สุดท้ายคืออยากจะให้อาจารย์ฝากถึงมมหาวิทยาลัยของที่อาจารย์ศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
หมู่บ้านจอมบึง
หมู่บ้านจอมบึงนะครับ ที่ให้น้องๆที่กำลังจะศึกษาอยู่ แล้วก็ทางที่จะเตรียมเข้าศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้มีความพร้อมครับ
ครับก่อนอื่นต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยโยมดิตนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงซึ่งเป็นประธานหลักสูตรสาขามวยไทยศึกษาด้วย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งริเริ่ม ที่จะมีหลักสูตรสาขามวยไทยศึกษานะครับก็ได้ทราบว่าก่อนที่จะมีหลักสูตรนี้เนี่ยก็ผ่านกระบวนการค่อนข้างยุ่งยากมากเลย
ครับ
นะครับแต่พอผ่านมาแล้วเนี่ยก็สังเกตได้ว่าก็จะมีบุคลากรเนี่ยสนใจที่จะเข้าการศึกษาต่อเยอะมาก นะครับก็ฝากถึง น้องๆที่จะเข้ามาเรียนต่อนะครับในสถาบันไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงก็ดีหรือสถาบันอื่นก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ
แล้วก็เลือกสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น
ครับ
นะครับแล้วก็ตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะไปถึงณตอนนั้นเมื่อไหร่ บางคนอาจจะสี่ปีบางคนอาจจะห้าปีบางคนอาจจะใช้มากกว่าห้าปีก็ไม่เป็นไรหกปีเจ็ดปีก็จบเช่นเดียวกัน
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจบออกมาแล้วเนี่ยเราทำคุณค่าให้กับประเทศชาติทำคุณค่าให้กับตัวเอง
ครับ
ให้คนอื่นเห็นมากน้อยเพียงใด นะครับนั้นการเตรียมตัวที่เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมัน ในอนาคตอาจจะมีวิธีการที่เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบัน
ครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง admission เรื่องของการรับตรงอะไรก็ดีเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผมเชื่อว่าในอนาคต โควต้าต่างๆจะมีเยอะมากขึ้นนะครับ
ครับ
สถาบันก็จะได้รับ นักเรียนที่มีคุณภาพเข้าไปศึกษาต่อมากยิ่งขึ้น งั้นก็ยังฝากเหมือนเดิมว่าสถาบันการศึกษา ทุกสถาบันมีคุณภาพ
ครับ
เราเลือกที่จะเรียนสถาบันไหนเหมาะกับสถาบันไหนนั่นคือสิ่งสำคัญมากกว่า นะครับ
ครับ หลังจากที่ได้รับฟังคำแนะนำและข้อคิดเห็นต่างๆ ก่อนการเตรียมตัวเข้ามาศึกษาต่อหรือกำลังศึกษาอยู่แล้วจบไปจะวางตัวยังไงกับท่านอาจารย์นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่บัณฑิตรุ่นหลังเป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเด่นราชภัฏนะคะ ในงานพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้วันนี้นะคะ ดิฉันได้อยู่กับท่านพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ค่ะ ศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชามวยไทยศึกษาค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวให้ท่าน
ผมพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ฮะ ซึ่งได้รับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์สาขามวยไทยศึกษานะฮะ
วันนี้นะคะดิฉันจะมีคำถามมา
ครับ
ถามท่านนะคะ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้รับตำแหน่งมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชามวยไทยศึกษาค่ะ
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณไปทาง ทางมหาลัยนะฮะ ที่ ได้มองเห็นความสำคัญของวิชามวยไทยฮะ ก็ได้บรรจุการเรียนการสอน หลักสูตรศิลปะมวยไทยศึกษาเข้ามานะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นได้ว่า มวยไทยของเราซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติอยู่แล้ว ในเมื่อทางมหาลัยได้บรรจุเข้าไปก็ถือว่าเปิดโอกาสให้กับนักมวยไทยได้ก้าวไกลสู่โลกกว้างได้อย่างสบาย ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยมาณโอกาสนี้นะ
ค่ะ แล้วการส่งเสริมในด้านศิลปะมวยไทยกับทางมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่เราก็จะนำนักมวยจากมหาลัยราชภัฏจอมบึงไปชกทางช่องเจ็ดบ้าง แล้วก็นำไปชกตามเวทีภูธรอย่างภาคใต้ภาคอีสานฮะ แล้วก็จะทำให้มหาลัย แฟนมวยจะได้รู้จักมหาลัยในนามว่า ค่ายมวยหมู่บ้านราชภัฏจอมบึง ก็ได้รับการสนับสนุนและตอบรับจาก เสียงของแฟนบัตรมวยหรือว่าประชาชน หลายๆจังหวัด กับแม้กระทั่งต่างประเทศก็มีการกล่าวขวัญถึงว่าค่ายมวยหมู่บ้านราชภัฏจอมบึงนะฮะ
ค่ะ ผลงานที่ทำให้ท่านได้รับในตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างคะ
สำหรับผลงานของผมแล้วนะครับถ้าส่วนใหญ่แล้วก็ผมก็จะไปคอนแทคกับ ทางประเทศยุโรปนะเช่นประเทศฝรั่งเศสนะ ปีหนึ่งผมก็เซ็นสัญญากับประเทศฝรั่งเศสจะต้องนำนักมวยไทยของเราไปชกที่ประเทศฝรั่งเศส หกครั้งนะฮะ แล้วทางฝรั่งเศสก็จะส่งมวยของเข้ามาชก ในวันเทิดพระเกียรติ คือวันที่ห้าธันวาแล้วก็วันที่สิบเอ็ดสิงหาแล้วก็วันในขนมต้มก็ถือว่า ทางฝรั่งเศสก็ให้ความร่วมมืออย่างดีโดย นำมวยมาชก ในเมืองไทยถึงสามครั้งนะฮะส่วน ทางภาคเอเชียก็จะมีอย่างประเทศจีนก็ได้รับการติดต่อ อย่างวันที่สิบเก้านี้ผมก็จะนำมวย มวยไทยไปชกกับมวยจีนนะฮะ ก็สิ่งนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ผมช่วย ช่วยประชาสัมพันธ์หรือว่าให้ ให้แฟนมวยชาวต่างประเทศได้รับรู้ถึงวิชามวยไทยด้วยนะฮะ
แล้วก็ให้ท่านแนะนำเกี่ยวกับ สิ่งดีแล้วก็จุดเด่นของวิชามวยไทยศึกษาค่ะ
ก็วิชาวิชามวยไทยศึกษาถ้าดูแล้วนะ ก็ถือว่าก็เป็นศิลปะและก็วัฒนธรรมของชาติด้วยนะก็จะทำให้เด็กๆเยาวชนของเราหันมาสนใจในด้านกีฬามวยพอไม่ได้ออกกำลังแล้วก็จะได้ห่างไกลยาเสพติดซึ่งเป็นอันตรายสำหรับเยาวชนของเราอยู่แล้วนะฮะ ทั้งนี้ก็ หมู่บ้านราชหมู่บ้านราชภัฏจอมบึงก็เล็งเห็นความสำคัญตัวนี้นะฮะเพราะต้องการให้เยาวชนของเราหันมาสนใจมวยไทยและก็ห่างไกลยาเสพติดนะ
สุดท้ายให้ขอให้ท่านฝากถึงมหาวิให้ท่านฝากถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านหมู่บ้านจอมบึงหน่อยอะค่ะ
อ่าก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ น้องๆในมหาลัยหมู่บ้านราชภัฏจอมบึงได้รับปริญญากันฮะก็อยากจะฝากน้องๆและลูกหลานด้วยนะว่าให้ให้สนใจกับวิชามวยไทยของเราพร้อมทั้งเมื่อได้รับปริญญาบัตรไปแล้วก็ทำตัวให้ดีๆแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีหรือว่าเป็นบุคลากรที่ดีของชาติตลอดไปด้วยนะครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่วงต่อไปนะคะ พบกับแขกรับเชิญท่านต่อไปค่ะ คือท่านนิตยาเจียนวนนท์นะคะ ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รับ
ค่ะ ดิฉันนางนิตยาเจียรวานนท์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวจะขอถามคำถามท่านหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ จะถามว่าท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้รับตำแหน่งมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ แล้วผลงานที่สร้างชื่อเสียงหรือว่าทำให้ท่านได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ
ก็จากดิฉันจากที่ดิฉันได้ทำงานมานะคะ และจากที่ฉันได้ร่วมกิจกรรมของการกุศลด้วยนะคะ หลายแห่งนะคะ ทำให้ดิฉันได้รับพิจารณาจากมหาวิทยาลัย ในการที่เหมาะควรที่จะให้ ปริญญาครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อยากให้ท่านแนะนำเกี่ยวกับสาขาวิชาการท่องเที่ยวหน่อยอะค่ะ
สาขาวิชาการท่องเที่ยวประเทศเราเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะสาขาไหนในเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นสำหรับนักศึกษาและก็ ผู้จะดำเนินการต่อไปนะคะ เพราะว่า แล้วแต่ความสามารถของ ท่านนั้นๆมีความสามารถทางไหน เราก็พยายามทำอะไรให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ในสาขาของวิชาการท่องเที่ยวนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมกับท่านได้รับผลงานสร้างชื่อเสียงอะไรบ้างคะ
การท่องเที่ยวคือเอ่อดิฉันเคยทำรีสอร์ทอยู่ที่เกาะเสม็ดระยองนะคะวงชื่อวงเดือนรีสอร์ทค่ะ ทำมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปี แต่ว่าไม่ได้ทำด้วยตัวเองหรอกนะคะ มีทีมงานและ เจ้าหน้าที่ร่วมกันทำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาราชบุรีนี่ก็ลูกสาวก็มาทำสนามกอล์ฟดราก้อนฮิลค่ะ ก็เลยมาช่วยมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนะคะ ขออยากให้ท่านพูดถึงบัณฑิตใหม่ๆอะค่ะ หรือว่าบัณฑิตที่กำลังศึกษาอยู่ที่สนใจในวิชาการศึกษาการท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะ สำหรับบัณฑิตใหม่นี่ถ้าหากมีโอกาสแล้วที่จะทำได้ก็ดีเป็นสิ่งที่ ใน ด้านธุรกิจที่ดีในภายภาคหน้านะคะ สมัยก่อนนี้เรามีขายข้าวขายไม้ ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวก็เป็นการนำสิ่งที่ดีที่นักศึกษาชอบแล้วก็ถูกอัธยาศัยแล้วก็เกี่ยวกับสถานที่ที่ตัวตั้งใจจะทำไปประกอบอาชีพควรเรียนให้ตรงในสาขานั้นๆด้วยค่ะ
ค่ะ
เลือกวิชาเลือกแนวทางให้ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็ให้ท่านฝากถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในสาขาวิชาของการท่องเที่ยวของท่านหน่อยอะค่ะ ให้แนะนำ
เอ่อเท่าที่ดูแล้วทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนี่ก็ผลิตผลิต นักศึกษาทางด้านนี้เยอะนะคะและตัวเองก็ได้ไปชมเมื่อวันซ้อมรับปริญญาได้เห็นกิจกรรมที่